换，换。不？现在。哈？呼。嗯。拿、嗯。切木瓜皮咯。

แมนบอสกันบอสองกันเจกับอะไรบอกสองพวงเจ็ดสิบพวง่ะพวงะพวงสี่สิบห้าอืพวงสี่สิบเอออาจจะไปพวงอะไรสิพวงกิก็มพวงสี่โอ้ีจอะไรเอาพวงนึ่งน่เอาพวงนึงตัวไกอาพวงนึง เอาพวกหนึ่งต่อแลกกัเขาสุด <momento> ข้อภัยเจ้าใส่เจ้าแต่เาวาฟูนเดียวจะหัวโอ้เขาอยู่ไกลๆที่ยังยิน ปูของต้นตัวเองบนนี้หรือว่าซื้อเขามาซื้อเขาแล้วเขาไปขืนเอาโอ้เว้ซื้อแล้วยังไปขืนเองอีเนาะืปโาต้นอ้ซืเขามเป็ตวเอขนได้เาอไซื้เอางด

เาจะเหมือนเนี <that> <in> ่ยหึ้งลูกค้าจะมาเด้อใครไม่เว้นยังเด้ทำเพิ่มไอมยังเด้หรออะพี่้องเด้อโอ้ยชิลๆก็สิวแต่ แ้วบพออยุเรา้วไปอหนึ่งเนี่ยเพื่อนผมมาบ้านผเดมาบ้านพี่น้องเพื่นไปเจอกันเนอะมีแวกแลเรบอโอ้สบไยแล้วเลยถ้าเป็นรถ oh. อันอนั้นมาฝาของหายเขบใจเลยหนตามมา่กินบอ่า เอาลตามกนียร์าเป็นแกงกับเบียร์ดยฮห่าเนาะยู่ก่อนวัน

เด็คอกไกนมนแสงยยนหมอคอยดนนาเาอนพากันขี่รถตักแดดพากัพ่อฮาขี่รถตักแดดนอน้อนแดดไลแดดเป็นจนแดดบ่มีฮอตบ่มีร่ม แค่บอกแานเจ้านี่นะอย่ไปกอนะ็ไปเล่นทานว่าทานต่ออย่าไปว่าทานว่าทานหรอวะว่าทานทังลงทั้งงานนะวะทั้งวัดทั้งวัดลงแสนัดงแสนหนึ่นี่ลูอนี่คดไรเลยมึงไปเบื่อเงี้ จ้มาข้นเราไปจต้องข้นราคาเราไปแจกเนาไไปเมื่อเช้าเนี่ยเขาพวกข้างอันนั้นกระเมาเขาถามมาสนาดมูไมเห็นจะมันันมันแซ่บมากมันแงมากเขาประเนแบบไปกินตามไปกินยังด่วนะบ่แบบเขาจะเทียน้อยยบ่อเเหื่อไปเขาเอาเอาเบียร์ใส่เหื่อไปรกินเบียร์ปเล่นหนักนะปเล่นหนักนะ กินเดีอย่าเด้มีกระสุ่มียังไงัเงินห้เราวาเนหาเราเลยสอนบอกสอนบอกเขาจะกินโดดแดนนี่กินโดดบอเอาน่ มักการเลยโอ้มักกาลเพล่าปะมันตาโก้เพล่าไปบ่ายเขาปุ๊บชอมากมากเลยเนี่ยไปบ่ายเขากินอันนี้มักตารอืมอันใดเห็นนี่บ้าไปเจเห็นนี่บาเห็นคนอนเนย

Muy bien. อยากกินสมใจจะอะไดแบบนี้อยากกินบบกต่างแต่อยู่ไทยกูอ๋อติดาเมือมือเส้ากูเมือบ้านคือเป็นมือบ้านด้วยแบบเมืองเส่าเน่ะติดมาแล้วเขาก็บอกให้กินเลยแบบนี้บอกกันเขาก็กินเลยยังอันนั้นโมเสียมตานหรือเปล่าบ้านต่าง เอาแค่อบ้งผากินกลผาแล้วกินดกอนโอ้สมเมองแสนมีบอนทานตามอกสมเสร็จๆอยู่่ซิวเมืงแสน เฮี้ยนไม่เฮียนอยู่บ่เ uh, อ้โหจบละเป็นเพื่อนรนเดียวกันานสวยี่เจดสิบแปดนี่แปดเก้าปียนจมวเจอจังสิบแปด เงินอะไรบาฮะข้าวตานก็ไม่เท่าเดิมสิบพันตานแบบนี้อยู่แบบบที่เขาใส่อะที่เขาใส่ขวดตานชุดนะต้านบนที่เขาใส่ขวดใช่มูเมนนี่ยน่ะอะไร ก็เห็นเป็นขวดนะคือในที่นกอยาก่างมุก,มกมดทุกระอ เ้ามาทึ้งหไปเลยไปเป็นบาสไปไมันถึงได้ไปไม่ได้ไปจำบ่ไปไทยไปหาเงินกับมวนหมู่ก็ไ,กไ,ได้และเย็นเจ้ามากตรงีเดี๋ยวยังทิ้ก่อนมันคนเยียนมาก

บา้านแต่มกินยังไงวะแบบอือนลน้่นกินแบบแบบคือเผาๆ่ะแน่นมาเลยกินแบบเดี๋ยวก็มีควันไฟน้ำตาลไงแบบ <c oughs> มก็เป็นแนั้น,นะเขาเห็นจากไหนออก่าาือว่ามีกินก่ใส่อ๋อขาเผาก่อนบ้อเออเอออะไรไกิน,น้นะเหรอเอออะไเลย เดียวนี้วะเออใช่ฮะไม่ไม่ได้ไปเลยดูหินเซียวพีดูหินเซียวพีว้ามีเรื่องกันน